เรียกแฟนได้ยังคู่พระนางคนดังควงคู่ไหว้พระขอพรงานนี้ถึงขั้นโดนแซว เป็นอดีตพระเอกช่อง 3ที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วสำหรับไม้ วฤธ สิริสันธนะ ก่อนหน้านี้นั้นบรรดาแฟนคลับต่างพากันเชียร์ให้หนุ่มไม้และหนุ่มอุ้ม อิษยานั้นเป็นแฟนกันจริงแล้วหลังจากที่เห็นว่ามีภาพและโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ แต่หนุ่มไม้นั้นก็บอกว่าความรักกับอุ้มเป็นไงบ้าง ความรักเหรอครับ กับอุ้มคือตอนนี้ทุกคนเข้าใจแบบว่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยถึงขั้นเป็นแฟน แต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นน้องที่สนิทกันครับ เข้าใจคนจิ้นกันมากสนิทกันมาก แล้วล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่องภูตแม่น้ำโขงด้วย แต่ล่าสุดไม่นานมานี้ใน Instagram ของทั้งคู่นั้นมีบรรดาแฟนๆ เพื่อนๆแท็กภาพมาใน Instagram เป็นภาพที่ทั้งคู่นั้นควงคู่ไปทำบุญไหว้พระกันก็ไม่รู้ว่างานนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะ